โอ้
Getting freaky on a Friday night yet.
Hey yo hello สวัสดีครับ <laughs> ฮัลโหล Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผมผมมอมแมปเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' vs Flippy MOD นั่นเองนะครับผมก็ mod นี้นะครับผมเป็นตัวเจ้าตัว Flippy เนี่ยมาจากตัวของ ซีรีส์ Happy Tree Friends อะไรสักอย่างนะว่าผมจำไม่ได้แล้วมันเก่ามากๆแล้วนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ผมเคยดู ตอนเด็กนะครับผมแล้วก็ mod นี้นะครับผม มีคนขอให้ผมเล่นมาเนาะแล้วเขาบอกว่า mod นี้เป็น mod ที่ยากที่สุดเท่าที่เขาเล่นมาเลย ผมก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะแต่เราไปเริ่มเล่นกันเลยครับผม เอาปรับ setting อะไรก่อนเนาะ โอ้เก่ามากเลยครับผม เดี๋ยว DFJK TV Good ดาว scroll อยู่ไหนนี่ ดาว scroll อ่ะไม่มีเหรอ ไม่มีผมเล่นยากอยู่นะนี่ อ๋อผมขอปรับscroll speed 3ครับผมโอเคพร้อมไปเริ่ม mod Flip ไอ้ Big Flippy นั่นเองนะครับผมเพลงมี5เพลงโว้วนั่นเยอะนั่นน่ะ เพลงแรกครับ Flippy Roll ครับผม Happy Tree Land Masquerade Flippy Out แล้วก็ Unflipped Out ครับผม งั้นไปเริ่มกันเลยครับผม โอ้มีระเบิดด้วยครับผม โอเคโอเคน่าสนใจน่าสนใจ วันนี้มีอะไรบ้างครับผม <laughs> หวัดดีหนู มองหาอะไรอยู่งั้นเหรอ เบบับสกูบับบับบับ อะไรนะอยากให้ นายอยากจะได้ rap battle งั้นเหรอ ฉันไม่ค่อยมี อารมณ์ที่จะทำพวกนั้นเท่าไหร่อ่ะแต่ก็โอเค แล้วผมมาเริ่มฮะ Flippy โอ้ beat มาฮะ โอ้ beat น่าสนใจเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ โอเคเช็คปุ่มครับ อ๋อฮะ อ๋อ โอเค โอ้ยโน้ตรวมมาตั้งแต่ท่อนเพลงแรกเลยนะ อ๋อฮะ หัวข้อเขาใช้ได้นะ โอ้ยเชี่ยผมมองไม่ออกว่าเป็น2ตัว โอเค อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อฮะ โอเค โอ้โน้ตน่าสนใจนะ โอเค โอ้ โอเค เอ๊ะ แต่ว่า เพลงไม่จบเลยอะไรวะ เอ๊ะ เริ่มใหม่เหรอ โอ้เริ่มใหม่ครับผมไม่เป็นไร โอ้ผมไปโดนปุ่มอะไรเนี่ยมันจู่ๆมันเริ่มใหม่เฉยเลย เอาช่างมันเถอะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ ปีดทำได้ดีอยู่นะ ทำไปเล่นไป อ๋อฮะ ตืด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  โอเค โอเคก็ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าได้แก้มือเพลงนี้ โอ้ยผมลืมดูอีกแล้วให้ตายสิ อ๋อ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนเด็กผมนั่งดู Happy Tree Friends ไปได้ไง มันไม่ใช่การ์ตูนสำหรับเด็กเลยแต่ตอนเด็กผมดูบ่อยมากเลย อ๋อฮะ อ๋อฮะ มีใครเคยดู Happy Tree Friends บ้างไหมครับผมถ้ามีใครเคยดูก็ผมไม่รู้มันเรียกงั้นเปล่านะแต่เท่าที่จำได้แบบนั้น Happy Tree Friends อะถ้าใครเคยดูเหมือนกันก็มาบอกในคอมเมนต์ได้เนาะ เฟนเอ้ยทำไมแกถึงเก่งขนาดนี้ได้อะ ฉันสาบานได้เลยว่าเมื่อตอนที่แกแพ้แกจะมีจุดจบเหมือนไอ้พวกโง่ที่อยู่ด้านหลังนั่นน่ะ โอ้ปาก อ๋อฮะโอเค ไปบอยเฟนกลัวเหรอ ปกติมึงไม่เคยกลัวไม่ใช่เหรอทำไมจู่ๆกลัวล่ะ โอ้แต่ข้างหลังเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นหมดแล้วเนี่ยโอ้วุ่นวายไปหมดเลย โอเค อ๋อฮะ โน้ตยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับผม อ๋อฮะ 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 ผมได้ยินเสียงหัวเราะป่ะเมื่อกี้ในเพลง โอเค อ๋อฮะอะไรวะเนี่ย โว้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  โอ้แจ็คอะไรวะนั่นอ่ะ โอเคแจ็คเราไม่เยอะเท่าฝั่งโน้นนะฮะ โอเค ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่ ขยับไมค์นิดนึงนะมันจะดังขึ้นนิดหน่อย อุ้ยโมโหครับผม อ้าวพอกันทีกับเรื่องแบบนี้ ฉันละเบื่อแกจริง ฉันจะทำให้แกตาย ยังไงก็ตาม ด้วยวิธีไหนก็ตาม เผา กูจะเผาทั้งเป็นช็อตด้วยไฟฟ้า จะทำให้มึงจมน้ำทุกอย่าง แล้วมึงควรจะเตรียมตัวรอไว้ด้วย พอครั้งนี้ฉันจะไม่มีปราณีอะไรกับแกทั้งสิ้น ใช่ อ้าว อะไรวะเนี่ย โว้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 เมื่อกี้อะไรอ่ะ จิตเขาโมโหครับผม พี่ปี้มึงใจเย็นก่อนนะ เพลงน่ากลัวมากเลยอะไรวะเนี่ย โนไม่มีสีแล้วฮะ ในขนาดนั้นเพื่อนเอ้ย นายท้าผิดคนแล้ว อ๋อฮะ โอเค มึงท้าผิดคนแล้ว โอ้เชิดทำเมื่อกี้ยากนะเนี่ย อ๋อฮะ โว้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 จัดมาจัดมา โอเคโอเค ยังพอได้อยู่ครับ โอเคโอเคโอเค โอเคยังพอกดได้อยู่ฮะ โอเค โอ้ยากอยู่ยากอยู่ โว้โว้ฝั่งนู้นอะไรวะ โอเคโอเคโอเค โอ้โหยากยากยาก โอเค โอ้ พี่เขาทำไม่ไอ้แม็กกามิวสิกทำดีอยู่นะ โอเคโอเคโอเคยังกดได้อยู่โอเคจัดมาฮะ มัน เดินเลยมอสยากๆแบบนี้มานานแล้วเว้ย โอ้ชิต จัดมา มีแค่เพลง3เอง มีแค่เพลง3เองนะเนี่ย ถ้านึกสภาพว่าเพลง4เพลง5จะยากขนาดไหน ให้ตายสิ โอเคเพลง4โอ้เชิด พอกันที เห็นแกตายเนี่ยมันคงเป็นทางเดียวที่ฉันจะสามารถทำให้ฉันใจเย็นลงได้ คนอื่นๆไม่เคยรู้เลยว่าเวลาฉันคนอื่นเขาไม่เคยได้ทันตั้งตัวเลยเวลาฉันฆ่าพวกเขา ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย แกจะทำอะไรได้วะ ฉันจะมีความสุขมากเลยที่พอเห็นพวกแกสองคนทรมานเนี่ย ฉันจะต่อยหน้าแฟนแกแล้วดูซิว่านั่นจะทำให้แกกล้าขึ้นไหม แต่แกไม่สามารถเอาทำอะไรได้สำเร็จหรอกไอ้แคระเอ้ย ขี้แพ้ ไม่นายด่าเราโหดจังอ่ะ boyfriend เราโดนต่อย what the fuck มึงทำ girlfriend กู มา พระเจ้าช่วยแจ็คเยอะไปไหนเนี่ย มันยังเรียกว่าเพลงอยู่ไหมเนี่ย What the fuck อะไรเนี่ย โอเค โอ้นัวฝั่งนู้นคือบ้าคลั่งมาก โว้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  what the fuck ผมไม่ชอบแจ็คเลยอะไรวะเนี่ย เยอะเอาเฮ้ย โอ้นึกว่าจบแล้ว โอ้เชิด เพลง5ก็ต้องยากกว่านี้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ เววะ เววัด ผมโดนอะไรเนี่ยเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ผม เกมเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันบั๊กกลับมารีเกมอีกแล้วเนี่ย โอ้ ให้ตายสิ มันบั๊กรีเกมเฉยเลยฮะ มันยากอะแจ็คมันยากอะ อะไรวะ อ๋อผมรู้ละผมรู้ตัวการละ R นี่เอง ออกก่อนเอาปุ่ม R ก่อน What wait what โอ้ให้ตายสิกดปุ่ม R ไปหลายรอบมากเลย ให้ตายสิ เอาปุ่ม R ออกแล้วทีนี้ก็น่าจะไม่กดโดนแล้วล่ะ แล้วเขาเอาหัวใครมาถือไว้เนี่ย ให้ตายสิ โอ้โหโว้ ใจเย็นเพื่อน โอ้ มันไม่ใช่เพลงอีกแล้วอะ ให้ตายสิเนี่ยมันยากเกินไป โว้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 ฝั่งนู้นคืออะไรวะ โอ้ยแจ็คอย่างยากเลย โว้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  เกลียดแจ็คโว้ยเลิกใส่แจ็คมาทีมันไม่สนุกเลยถ้าทำยากทำให้มันดีกว่านี้หน่อย โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ เออ โอ้ โอ้มีเสียงกรีดร้องอะไรเต็มไปหมดแล้วผม จบยัง ได้แค่นี้เองเหรอ โอ้ยัง <laughs> ยังอีกโอเคจัดมาฮะ อ๋อ อ๋อ จัดมา ถ้าคิดว่าตัวเองทำได้แค่นั้นแล้วก็ทำให้ดีกว่านี้ อ๋อ ยังไม่จบอีกฮะ โอ้ให้ตายสิ นี่มันเพลงเชือดผู้เล่นระดับฝีมือกลางเลยเนี่ย โอเค โอเคน่าจะจบแล้วมั้ง โอเคจบแล้วครับผม น่าจะว่าเพลง5ต้องยากกว่านี้เดี๋ยว จัดมาอ๋อ เกิดอะไรเนี่ย โบโบเบบ อ๋อ นายมันใครอ่ะ แต่คือนี่เนี่ย มาอีกแล้วนะ ฉันบ้าไปอีกแล้วสิ นายมันใครอ่ะ บ๊อบบีบ บอยเฟนงั้นเหรอ ขอโทษนะที่ฉันทำอะไร ที่มันน่าเกลียดขนาดเนี้ย เอ้ นายคิดว่าไงถ้าเราจะมีอีกเพลงหนึ่งอะ เอบับ โอเค เริ่มกันเลย อ๋อคือเหมือนประมาณแบบว่าเป็นสองบุคลิกประมาณนั้นน่ะ เจ้า Flippy เป็นสองบุคลิก ก็คือคนหนึ่งเป็นคนดีอีกคนหนึ่งเป็นคนบ้าคลั่งอ่ะโอเค โอ้ เพื่อนแต่สิ่งที่นายทำไปคือแบบว่า คือแบบบ้าคลั่งมากฆ่าทุกคนเลยอ่ะด้านหลังไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะมอดไหม้หมดเลยอ่ะร่างร้ายในมันโหดมาก โอเค อ๋อเพลงชิลดีผมชอบนะ ว่าผมไม่ต้องอะไรขนาดนั้นผมนั่งพิงเก้าอี้ได้แล้ว อ๋อ อ๋อ โอเค ผมชอบนะแต่ว่าผมขอพูดน้อยลงแล้วกันนะผมเริ่มเจ็บคอแล้วภาคไอตัว Flippy นี่คือโคตรเจ็บคอเลย เจ็บคอมากๆเลยเนาะ ผมชอบเพลงเนี้ยชิลดี อ๋อ ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่า Flippy เป็นคนดีหรือไม่ดีนะ อ๋อฮะ โอ้ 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 ดีนะ โอ้พลาดผมพลาดไปแล้ว โอเค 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 จบดี จบดี จบดีอยู่ มีเพลงพิเศษไหมไหนผมดูดิ มี LOL ครับผม ไปดูกันครับผม มาดูกันครับว่าเพลงเป็นไงเนาะ ยากไหม
Chancho culiao, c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 erdo, muérete, cerdo culiao asqueroso. Canales de televisión, vengan todos los reporteros a chuparme el pico igual que el Mega.
ฮะ
Maricones culiao, cómanme el moco. Maricones, chúpenme la raja con caca, maricones culiao.
อะไรวะเนี่ย เว้ยว่า
Culiao asqueroso. Canales de televisión, vengan todos los reporteros a chuparme el pico igual que el Mega.
เว้ยว่า
Maricones culiao, cómanme el moco. Maricones, chúpenme la raja con caca, maricones culiao.
อะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะเดี๋ยวผมใส่เพลงไว้ให้แล้วกันเนาะ เจ้าช่วยนี่มาอะไรเนี่ยโอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับผมเป็นไงบ้างครับผมชอบไหมก็เรามาสรุป mod กันคร่าวๆกันเลยเนาะก็ mod ทำถือว่าทำออกมาได้ดีนะเพลงโอเคใช้ได้ครับมันครับผมแต่ผมอยากให้ลดความยากของเพลง4ไปหน่อยคือมันทำให้คนผมอย่างที่บอกครับ mod ยากไปมันไม่ดีนะครับผมมันค่อนข้างที่จะทำให้คนหลายๆคนเล่นไม่ได้แล้วมันจะไม่ enjoy กับ mod ของคุณแทนที่จะกลายเป็นแบบว่าต้องการที่จะมาเล่นเพื่อความสนุกเนาะ โอเค นั่นก็คือทั้งหมดของ อยากจะพูดเนาะแล้วก็ตัวอะไรหลายๆอย่างก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับผมโอเคครับผม ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆนะครับผมที่ดูจะมาถึงตรงนี้นะครับผมใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นผู้ติด อยากเป็น คนที่เข้ามาร่วมสังคมกับเรานะฮะก็ติดตามกันได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ครับ